ถูกก็เพราะว่าพระแท้พวกนี้ถูกเก็บไว้โดยผู้มีอำนาจหรือมี
อืม
บารมีสมัยนั้น
ครับ
แล้วถึงวันนี้พระพวกนี้ถูกปล่อยออกมาโดยที่ว่าผู้นั้นอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
อืม อ่ะ
ลูกหลานก็จะเป็นต้องปล่อย
อันนี้ก็เป็นเหตุผลความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้กัน
คนนี้พระแท้ก็จะถูก
ครับ
เพราะคนที่เอามาขายเนี่ยได้มาในราคาถูกๆก็จะมาถูก
อืม อืม
แต่พระปลอมเนี่ยถูกทำไม่ได้สมมติว่าองค์เนี้ยราคาสมมติว่า 5,000 บาทเนี่ยกว่าเขาจะได้เขาทำมาเนี่ย
อืมต้นทุนเนี่ยเกินละ
ลำบาก ต้นทุนเกิน
ต้นทุนเกิน5,000ละ
ต้องมีทองกี่ชั้นกี่ชั้นอะไรนะ
อืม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 ครับ
อย่างเงี้ย หรือว่าต้องจ้างเขาแกะพิมพ์
อ่า
แกะน้อยก็ไม่ได้แกะน้อยก็ค่าแกะค่าอะไรเนี่ย
อ่า
แล้วทำมากก็ไม่ได้ทำมากนี่คือว่า
ครับ
ก็ทำให้เจอพิรุธเยอะของปลอมก็ทำได้น้อย
อืม
ต้องทำน้อย
ต้องทำน้อยแล้วก็ต้อง
พอทำน้อย